ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ เอามาอีกตัวหนึ่ง มันวิ่งเร็วจังไง มันจะมีแท็บอยู่แถวนี้ป่าวะ อ้าว อ้าว <laughs> เอาไปกิน สวย แล้วแครี่ผมโดนอะไรวะเนี่ย ไหลไปละ ไหลไปละ ไหลไปละเพื่อน ไหลไปละเพื่อน ฮ่า ได้ใจวะ เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเช่นเคย CAT ORDER นะครับผมและวันนี้ท่านอยู่ในเกม ROV นะครับผมสำหรับวันนี้ฮะผมเล่นเป็นตำแหน่ง jungle นะครับผมหรือว่าตำแหน่งป่าเรานั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ฮะโอ้โห re-rank มายังไม่ได้เล่นอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิป ROV ตอน re-rank เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้จับมาเป็นตัว Enzo นะครับผมจะเป็นไงฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยแล้วกันนะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปลุยกันดีกว่าฮะ ขอฟาร์มก่อนละกันฮะ easy easy รู้สึกว่าเขาจะมาเล่นกันตรงกลางน้ำนะตรงที่แบบว่าฟาร์มอยู่แต่โอมาผมไปไหนวะตัวแท้งผมไม่อยู่ <laughs> ตัวแท้งไม่อยู่ทีมฝั่งผมมีทางด้านของอผมที่เป็นเอนโซป่านะฮะแล้วก็โอมาเป็นโรมมิ่งนะครับผมโรมาโรมมิ่งแล้วก็ mage เป็นนาตยานะฮะ offlane เป็นทางด้านของมูราดนะครับผมแล้วทำไมใครลากลิงออกไปไหนมานะ ใครลากลิงออกไปไหนมานะฮะฝั่งนู้นมีฟลอเรนติโนฮะเตียวเซียนแล้วก็บอดัมเอ่อ carry เป็นเอสุโอเค น่าจะมีแท็บอยู่แถวๆนี้น่าจะมองเห็นอยู่ พอเวลสี่ก็น่าจะไป gank ได้อยู่ แต่ตัว tank warp กลับไปแล้วสิใครอยู่ในป่าอืมฟลอเรนติโนฟาร์ม เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ หลบแบบดิจิตอลเลย <laughs> หลบได้ดีจริงโอ้โหเฮ้ยแม่นนะ ไม่อยู่ฮะว่าเช็คอยู่เมื่อกี้ลงไปละ จะขึ้นมาไหมก็อีกเรื่องนะ อืม ว่าจะลงไป ไม่ได้อะไม่กล้าลง ไม่กล้าลงเพราะว่าเพื่อนไม่เล่น เกี่ยวไม่โดนด้วย อืม เอ่อ ทำไมโอมามันรู้สึกแบบเล่นเล่นเล่นหยุดหยุดวะเล่นเล่นหยุดหยุด ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่มีเพื่อนมาครับเล่นสองคนไม่ได้ครับเพื่อน ไม่มีคนมาช่วยเลย มีเตี๋ยวอยู่อีกเอาไว้ก่อน แอบเสียเสียดายอยู่นิดนึงครับมีออฟอยู่กลาง ฉีดเลย อืมแปลกๆ <laughs> แปลกๆเออวันนี้มานิ่งเว้ยผมอะ มีคนมาช่วยปะวะ มูลาช่วยหน่อยครับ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  สนับสนุนหน่อยนะครับวันนี้เราจะเล่นแบบนิ่งๆนะฮะท่านผู้ชม <laughs> เราจะเล่นแบบนิ่งๆนะฮะโอ้ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยนะฮะถ้าจะปลีกตัวไม่ได้เลยแต่ก็พยายามนะพยายามหาคลิปทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆอ้าวเกี่ยวไม่โดนอีกเนี่ยพอคุยแล้วเกี่ยวไม่โดน <laughs> คือผมก็เล่นตัวนี้บ่อยนะแต่แบบว่าไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะแต่ก็ว่าพอเล่นได้นะฮะพอเล่นได้แต่ตำแหน่งนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมก็ไม่รู้เป็นไรนะฮะไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะตำแหน่งนี้ไม่ค่อยมีคนเล่น โอ้โห ผมรู้สึกแปลกๆท่านผู้ชมจริงนะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมรู้สึกแปลกๆกับบอลดัมผมอะ
creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าแช่โดนนะเมื่อกี้น่าจะเจ็บ หนาจังเลยเราอะ มันมีแท็บอยู่แถวนี้ปะ ไม่เล่น ไม่เล่น ขึ้นไปเติมอยู่ เอามาอีกตัวหนึ่ง อ่าไม่น่าย้อนกลับมาล่างจริงเลยเพื่อน <laughs> ไม่น่าย้อนกลับมาล่างจริงเลยไอ้หนุ่มโอมาแปลกๆจริงผมผมแค่ว่าผมรู้สึกไปเองหรือว่าโอมามันเล่นเล่นหยุดหยุดเล่นเล่นหยุดหยุดนะฮะมันแปลกๆอะ จริงนะ ผม สามารถไหลเล่นได้นะครับแต่ ผมไม่มั่นใจไม่ค่อยมั่นใจในแท้งผมวะ จังหวะนี้มันน่าจะเอา ไม่เอาอะ เช็คก่อน ยังอยู่นะ เฮ้ย แดดเข้าไปเลยวะ ของจริง ขอนะเพื่อน มันวิ่งเร็วจังไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ผมความเร็วผมตามไม่ทันเหรอ มันจะมีแท็บอยู่แถวนี้ป่าวะ อ้าว อ้าว <laughs> ไม่กลับอ่ะเฮ้ยเรา อันนี้ผมเพิ่งรู้นะอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะท่านผู้ชมว่า ตอนที่เอลสูมันล่องหนอยู่ผมสามารถเกี่ยวมันได้ <laughs> อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน โอ้โหแทบเต็มเลยฟอเรนจะมาเล่นมาละเพื่อน เฮ้ยมาว่ะ อ้าว อะไรอ่ะเพื่อน <laughs> อันนี้ขออันนี้ขอหานิดนึง อ่าเมื่อกี้มัน ulti ใช่ไหมคือเสียงฟลอเรนติโน ulti ใช่ไหม ผมเลยแบบ อะไรวะ เอ็งโอเคใช่ไหม เราไปช่วยตรงกลางได้อยู่นะ จังหวะที่เข้าไปเกี่ยวอะ ไหล อุ้ยกระตุกนิดหน่อย
ป้อมเลน Dark
อืมไม่ได้วะ เอ่อขึ้นไปต่อเฮ้ยได้อยู่นะตัวกลาง อืมเลือกเชียร์ ป้อมก่อนแล้วกัน อยากได้เอลสูนะ เอลสูน่าจะมานะฮะเมื่อกี้เห็น
Super creep ถูกส่งออก
เอ่อเดี๋ยวเอ่ออะไรครับเนี่ย เอ่อฮัลโหล อะไรของพี่ <laughs> อะไรของคุณพี่ครับเนี่ย เอ่อไอเราก็ดักเอลสูอยู่ก็ไม่นึกว่าพี่แกจะเอาสุดขนาดนั้นนึกว่าจะเอาแค่ stack แล้วก็ไปไปลำ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้โห ไอ้หนุ่ม อันตีเองอยู่กูดับ <laughs> กูกำลังแบบ เฮ้ยดับฝันวัยรุ่นโอ้โหว่าจะไม่ร้อนแล้วนะ ว่าจะแบบว่าอืมนิ่งๆนะเล่นเอนโซอ่ะเล่นเอนโซต้องนิ่งๆนะ <laughs> ก็ว่าจะนิ่งกันนะโอ้โดนจนได้นะผู้ชม แล้วอะไรวะเนี่ย อะไรของพี่แกวะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออยิงไหม ยิงได้อยู่ ไม่มีใครมาช่วยอ่ะ <laughs> โอ้โหเอ้า What the
An enemy has been defeated. Shut down. Your tower has been destroyed.
ไหลไปละ ไหลไปละ ไหลไปละเพื่อน ไหลไปละเพื่อน ฮ่า ได้ใจปะ
Team has destroyed a tower.
เจ๋ง มันต้องอย่างนี้สิ อยากได้ dark อะช่วยหน่อยดิเพื่อน พอทีมมาเติมจังหวะนี้ปุ๊บเบาดั้มไม่โดน ฟิกเลยครับ
Double kill. An ally has been
เรียบร้อยครับ
An ally has been defeated.
บัฟบัฟเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม เจอผมว่ามันแปลกๆ step มันแปลกๆมันเหมือนกับ มันเหมือนกับคนหัดเล่นนะครับ อีกแล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ มันเหมือนกับมูลาดมันเหมือนคนหัดเล่นนะท่านผู้ชมแบบ <laughs> ฟุบฟับปุ๊บพับปุ๊บพับไปแล้วก็เอาไม่ได้เหรอเซ็งว่ะ อ๋อเจ็บปะเนี่ย อืม มัน <laughs> ว้า แย่จัง จะพูดไงดีล่ะ ก็เจ็บเจ็บครับเจ็บ เอ่อโอมา อ้าวน่าฮะ <laughs> ตามนั้นฮะ
บ้านของเรากำลัง
เล่นยากนะเล่นยากครับเล่นยากยอมยอมยอม จังหวะแบบนี้ครับ ดูเกมชนะมามากแล้วฮะดูเกมแพ้บ้าง <laughs> เกมแพ้ก็จะประมาณนี้โอ้โห อ่ะก็ประมาณนี้ฮะ ทีมไม่พร้อมผมผมผมมองว่าทีมไม่พร้อมนะแต่ผมอาจจะเล่นไม่ดีบ้างก็ได้แต่บางจังหวะแต่ว่าก็ประมาณนี้จริงแต่มูลาดผมเอะใจตั้งแต่มูลาดเล่นแล้วแปลกๆอ่ะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปชนะมีเยอะแล้วนะฮะคลิปแพ้พังก็ดี <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ฮะฝันดีจังนะครับผมสวัสดีบายจ้า